ในการเล่นโดนสนับต่อยตัดไปก่อน และเวทแก้วมาแล้วกลายเป็นทางเอ็กซ์คูดิ้งขึ้นนำแล้วสามต่อหนึ่งครับเจเคน้องหมอ
ตอนนี้สิบหกสิบเจ็ดนะ
อาจจะไม่ได้ทำที่ดีเท่าที่ควรผู้ชมฮะและต้องมีการ reset แล้วครับแล้วเจ
สิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบสาม
มึงดูสนับเดี๋ย ไอ้เฮียแม่งอยู่ทางซ้ายอะแม่งวิ่งมาต่อยไอ้เวทอะ
เคลงไม้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วไงกลายเป็นห้าต่อสาม เจ เค ขึ้นนำอีกครั้งคุณผู้ชม
อยู่เนี้ย
เวทยังคงหา position ในการเล่น
มึงดูนะอยู่นี่นะ
โดนสนับต่อยตัดไปก่อน
อยู่นี่นะ
และเวทแก้วมาแล้วกลายเป็นทางเอ็กซ์คูดิ้งขึ้นนำแล้วสามต่อหนึ่ง
อยู่นู่นเลยนะไอ้เวทวิ่งมานี่นะเว้ย
ตอนนี้สิบหกสิบเจ็ดนะ
ครับ เจเคน้องหมอ อาจจะไม่ได้ทำที่ดีเท่าที่ควรผู้ชมฮะและต้องมีการ
สิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบสาม
reset แล้วครับแล้ว เจ เค ลงไม้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วไงกลายเป็นห้าต่อสาม เจ เค ขึ้นนำอีกครั้งคุณผู้ชมฮะและตัวผู้เล่นทางฝั่งเจเค
สิบเจ็ดต่อสิบสองฮะ
เหมือนจะ reset ขึ้นมาแล้วมีไปทางสิบเจ็ดผู้เล่นครับเวทตรงนี้ครับหา
สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ด
position ในการตีอยู่ครับตรงนี้แล้วตัวโซโซซัสโซเซมาแล้วหัวเปิดเปิดอย่างนี้ไม่ตายก็มาร์คซิมเพิลนะและมีสลับมาช่วยตัดจากทางฝั่งจากกั้วผู้ชมและนี่ผมเป็นช่างสวยงามจากทางฝั่งของลีโอครับผม
สิบสี่ต่อแปด สิบหกต่อแปดสิบห้าต่อเจ็ด โอ้โห
โอ้นี่เลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เขาเรียกว่าม้าวิ่งฮะม้าวิ่งม้าเร็วนะฮะเล่นไป
โอเค หมดแล้วฮะ ไม่ไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
เออ
เล่นมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเอสพุดดิ้งเหลือเพียงสามคนสุดท้ายแต่
ครับ
จบละ
จันทร์อังคารครับยืนไปทั้งหมดสิบหกชีวิตครับโอ้โห
จบละ
โอ้โหแล้วเล่นอย่างนี้ใครจะเล่นด้วยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหจันทร์อังคารเนาะ
พระเจ้า ถูกต้อง
top form จริงคุณผู้ชมฮะเล่นกันอย่างนี้แล้วมาโคครับวันนี้โอ้โหแล้วมายกมาเซโซซัสเซแล้วนี่ผมไม่ใช่สวยงามจากฝั่งของมาโครทันทีครับทิกใหม่สองทีเดี๋ยวเพื่อนมา
โอ้โห
แล้วเป็นฝั่ง
ยกตีเซมา
แข่งจบแล้ว
เจเคครับขวาง
แต่ว่ากาจังหวะ
พรุ่งนี้ผม
ไปแล้ว
ไม่ถูกแล้วเลี้ยงมาเลี้ยงลงเลี้ยงมาและชัยชนะ
หยุดแล้ว วันนี้หยุดแล้ว
ในเกมแรกนะครับผมหรือราวแรกส่งไปทางฝั่งของเจ
จะไปเที่ยวกัน
เจ
สักแป๊บหนึ่งสักสองวัน
เอ เค
โอ้วันนี้
ขอบคุณแทนน้องๆนะขอบคุณแทนน้องๆนะครับ
ไม่ทันได้ภาคเลยต้องบอกว่าภาคลมเดียวว่าว
ครับ
ขอบคุณแทน
มด
ลมเดียวหายเลยฮะ
น้องๆนะ
ลมเดียวมดแล้วเมื่อกี้น้องว่าวลมหนึ่งพี่โกลมหนึ่งครับเกม
ผมก็ต้องมารอดูครับว่า
เกมนี้ป่ะที่เสี่ยวอะ
เอ็กซ์ ดีจะ
มาแล้วก็ตั้งรับด้วยแล้วแมปแรกเราที่สองเราจะเริ่มในสามสองหนึ่งครับมา
เล่นแก้เกมได้ไหมหรือจะกดดันตัวเองไปหรือเปล่านะฮะเพราะดูจากทรงตรงนี้ดูเหมือนจะยืนเป็นฝ่ายรอรับไปยังไงอย่างนั้นเลยฮะแล้วเดครับ
เริ่มกันแล้วฮะ อุ้ยแล้วไหนโดนตีตายเลยฮะจังหวะ
โอ้โห
เก็บมาก่อนเลยครับเป็นระดับของเดเอ็กยาเมาเก็บมาได้ก่อน
นี้
first blood แล้วยังไงแลกต่อได้ไหมคิวฟีดก็ยังดูไม่ค่อยห่างครับอันนั้น
เฮ้ย
ไม่
ตอนนี้
เฮ้ย
บอกเดี๋ยวมึงไปดักกระทืบ
เจเคสิบเอ็ดนะ
และเจเคและ
กู
ตอนนี้สิบ สองสิบห้า
double kill แล้วครับอุ้ย
สิบเอ็ด
และเดเอ็กยาเมานี่ครับโหพอได้ชื่อยาเมานี่บอกเลยว่ายาเมาคนนี้ไม่เมายานะผู้ชมฮะ
สิบสิบห้า แปดต่อสิบหกเจเคหายหมดเลย
ครับ
และเดเอ็กยาเมาตรงนี้ต้องบอกว่ามาไล่
เจเคหายหมดเลย
kill อย่างต่อเนื่องจากทางฝั่งของปื๊ดครับตรงนี้และเดเอ็กครับมาดักยกตรงนี้ปาดมานี่ตายไหมฮะยังไม่ตายแล้วบูทล่างบูทหน่วงมาแล้วโซซัสโซเซมาหันมาตีแถบตรงนี้ตายไหมครับปื๊ด
โอ้ย
ไลออนตายก่อนไงไลออนมันตายก่อนไง
ยังไม่ตายแล้วปาดข้างมาก่อนเลยไหมปาดพี่กรมาแล้วคนที่ลุกขึ้นมาเป็นไลออนคิงผู้ชมฮะและ
ไลออนมันตายก่อนไง
ครับ
สิงหาและสัตว์สิงสู่แบบนี้ครับกลายเป็นสองต่อหนึ่งงานหนึ่งต่อสองไหมจะสองต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองแล้วไงครับทางฝั่งจันทร์อังคารเหลือเพียงเก้าผู้เล่นเท่านั้นครับผมต้องบอกเลยว่าแมตช์แรกเนี่ยอาจจะต้องแบ่งแต้มหรือเปล่าครับผู้ชมฮะถ้า
เก้าต่อสิบสี่เจ เค กลับ comeback ได้เปล่า comeback ได้เปล่า
เอ็กดีต้องปิดให้ลงแบบ
comeback ได้เปล่าเจ เค
กี่วันไม่นานครับเพราะต้อง
นี้ต้องบอกเลยดี
เก่งพอ comeback
กลับมาซ้อมมาเด
แล้วว่าว
ได้เปล่า
โอ้โอ้โหเอาแล้วครับผมถึงจะมีคนเพียงสิบคนเท่านั้นนะฮะแต่ว่าคิวฟรีของเอส
เหลียวเหนียวตายหมดตายหมดนะ
ดีเนี่ย ขยับมายี่สิบสองนะฮะ
กลับมาได้ไงวะตรงเนี้ย
การตายหมดนะ
ทางครับ
กลับมาได้ไงวะ
คิวยังไม่ถึงหลักสิบเลยตอนนี้ต้องเร่งทำคะแนนหน่อยแล้วครับผู้ชมครับจันทร์อังคารต้องพยายามฆ่าด้วยนะตอนนี้นะถ้าเกิดว่าปล่อย
ตายหมด ตายหมดเจเคตายหมดเละเละ เละ
ต้องฮะ
ไว้แบบนี้นานๆต่อไปนี่ เอ็กซ์ ดี นี่จะก้าวเข้าไปสู่หลัก
ประมาทนี่ไงประมาทต้องโดนอย่างนี้
สามสิบแล้วนะฮะตอนนี้ฮะอ้าว
ประมาทต้องโดนอย่างนี้
ยังไงครับ
ไอ้เชี่ยนี้สายสาบแช่งนี่หว่า
แต่กลับมา
ต่อสิบสามแล้วเจ
กลับมา
เค ครับดูเหมือนว่าจะกลับมาสุดพัดพยายามชุบหลังหรือเปล่าแล้วตีดึงกลับมา
กลับมาเว้ย กลับมาสุพัฒน์ลั่นให้
อุ้ย
ครับผมเก็บ mega kill
และ
สุพัฒน์ลั่นให้
เก็บผ้าไปแล้วตีดึง
สุภาพ
สุพัฒน์ลั่นให้ไปสุพัฒน์น้อง
เออสุภาพเมกาคิวไปแล้วคุณผู้ชมมาแล้วนี้โดนเวทครับผมโอ้โหพี่ชายสุดที่รักของผมนะสุพัฒน์บอกโอ้โห
อ่ะฮะ ไปบอกสุพัฒน์โทษทีน้องชาย เอาเวทไปอีกหนึ่งเวทเก็บอีกหนึ่ง
ตรงนี้พี่ไม่ให้ผมเล่นเลยผมกำลังจะเฉิดตรงนี้พี่คุมกำเนิดผมทำไมครับตรงนี้ฮะ
ลีซอ ไลออนอยู่ข้างหลังลีซอ
อ่า
โอ้โหแล้วรีซอร์แฮปซีพียูครับเล่นอย่างต่อเนื่องกับไม้กลางกับทางไลออนคิงครับนี้ฮะ
เหลือสิบสองแล้วนะสิบสามสิบสองเอาเรียบร้อยเลยไลออน
และโดนซัสเซเลี้ยงหลังมาก็เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหรีซอร์แฮปซีพียูครับตรงนี้ลงมาคอเล่นไม้จมไม้เทรดครับผม
โดนปาดนะโอ้โห แต่เจเค สิบห้าต่อเก้าแล้วฮะตอนนี้ สิบห้าต่อเก้าแล้วฮะปาร์คยังอยู่
และโดนตีมาจากฝั่งของทางปาร์คครับคุณผู้ชมฮะ
เวทก็ตายสุพัฒน์ยังอยู่
โอ้โห
อืม
สุพัฒน์เอาเวทไปด้วยไปไหนไปด้วย
อ่ะมาแล้วครับผมเจเค
ว่าวครับดูไปดู
ฮะ
มีพี่ชายมันอุ่นใจมีพี่ชายมัน
มาแล้วดูสกอร์ครับว่าวดู
ถูกต้อง
อุ่นใจและเรียบร้อยสุพัฒน์ตายและเรียบร้อย
เอ็กซ์ดีครับหรือเอ็กซ์ ดี ฮะ
เฮ้ย
ตายอีกเจก็ตายอีก
แต่เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวนะ
อืม
เหลือสามชีวิตนะครับผมแต่
เอาแล้วดิ เหลือจากัว เหลือจากัวไอ้ข้าวไอ้ข้าวทำไงไอ้ข้าวทำไง
สกอร์เอ็กดี นี่ขึ้นไปสามสิบสี่แล้วพี่โกยังไงเนี่ย
เราต้องรับกันที่อันนี้นะครับสกอร์ก็เป็นแค่ศูนย์สกอร์ครับใครที่บวกก่อนก็เป็นฝ่ายชนะครับว่าวครับตรงนี้ฮะ
พยายามพยายามเอามาตื่นก่อน เอามาตื่นเอามาตื่นก่อนยังมีลีโอเนลอยู่ ไม่มีออนเวสสุพัฒน์แต่ยังมีเนลอยู่
อืม อืมนะครับ คือที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยคือต้นไฟเนี่ย
มีปาร์คอยู่ และเรียบร้อยฮะ
เอ็กดีมาดีมากนะฮะแต่สุดท้ายแล้วครับผม
เป็นเจ เค comeback fucking เลียวกลับมา
โอ้โหรักแท้แพ้หมาฝรั่งนะ
ลีกลับต้องบอกว่าลีกลับถูกต้องครับลี
ชนะ
เกมสุดท้ายมีคนปั๊มคิวครับก็เฮียไม่ได้ปั๊มครับ จบกันไม่ได้ไอ้เฮียนี่มึงก็ไอ้เป่ายิงฉุบมึงก็ทำให้คนอื่นมองมองไม่ดีนะไอ้สัส
แมปแรกได้นะ
ไม่สามารถพลิก
ไอ้เฮีย
ครับผม
แต่ว่าทางฝั่งของถือว่าเป็นก่อนแรกใน่ราวที่สองแมตช์แรกนะครับหรือว่าแมตช์แรกตกไปทางฝั่งของทีม
กูชุบกันอยู ปิดกันไม่ได้
J
J
A
A
to the K ป้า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 
ดูเอ็ม วี พี ครับผมของ เจ เค ครับเป็นเดวิลครับผมเลิฟชูก้าสิบสองตายสองครับแล้วก็ เด เอ็ก ยามา
บุรี
ทั้งบอล
เอ็กเด้ประธานเอ้ยสุพัฒน์ตาย
มาเอาเวทหา
เอ็ดต่อเอ็ดคนเท่ากันแล้วครับผู้ชมครับเท่ากับว่าแบบนี้
เอ้ย เอ้ย
โอ้
สูสีแล้วครับพี่โกเอาเรื่อง
เอ้ย
แต่คนที่ยังอยู่ยังเป็นเวทนะทีครับผู้ชมฮะเอาเวทหาโพชั่นในการลงอยู่แล้วทีแท็บมานี้ดิฟมานี้แล้วปั๊มเทดักแล้วตีกลับมาแล้วขวานคิวผู้ชมฮะจากเวทคุณผู้ชมฮะแล้วเวทยังคงออนไฟต่อเนื่องตีดิฟหลบมาแล้วแข่งรับตีตรงนี้ดิฟหลบมาอีกครั้งนึงตีหันไปสวนกับทางจีซันแล้ว
เอ้ยสุพัฒน์ตาย เวทเอาดิ เวทลั่น สิบสองสอง เวทลั่น เวทลั่น เวทลั่นไปเอาเอา
เอา
เรียบร้อยครับเวทโดนดับครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะโอ้จากทางฝั่งของจีซันซอยซ่าคุณผู้ชมโอ้โห
ชุบชุบไปเวท ช่วยเวทแล้ว เอ้ยมาชุบ
อืมนี่ครับผมยังไงฮะเมื่อทางด้านของนมสดนี่รู้แล้วว่าเวทตายไม่ได้ครับต้องรีบกลับมารีก่อนเลยโอ้โหแล้วนี่ครับจีซ่าครับผมเก็บชิโรยาชา
อืม
เวทตื่นมาใหม่สวยเวทเอาแล้วเวทลั่นให้เวทลั่นให้อีกเวทเอาเลยเวท
ไปยังไงเก็บอีกหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหแล้วเก็บร่วงหมดเลยครับตอนนี้ฮะ
อืม
โอ้โห
เวทเวท เวทเอาเวทเอาเวทเอาเวท
ไม่แน่ใจว่าโดนกันเองหรือเปล่าเพราะว่า kill feed ของจีซ่าไม่ขึ้นนะ
สิบเก้าสิบสามนะจังหวะนี้ฮะ
มา แล้วตัดภาพมาตรงนี้ครับเจเคครับล้ม
อุ้ยโอ้โหแล้วโดนว่ะเลียวเนียวโดนแล้ว
อุ้ย
ไปเพียงแค่สามถึงสี่คนเท่านั้นเองฮะสกอร์ตอนนี้เป็นรอง
เฮ้ยมันบ้าแล้วจีซัส จีซัสซอยย่ามันบ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันบ้าแล้วมันบ้าแล้วเฮ้ยมันบ้าแล้ว
อยู่พอสมควรครับสำหรับเอ็กดีนะ เจ เคถอยไปมาแล้วครับจะสามสิบไหมสามสิบไหมคิวเดียวสามสิบ
มันบ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอระวังเธอน้องเหลืองน้องเหลืองน้องเหลือ
โอ้
ไหมยังไง
งอนิเมะ
โดนเลี้ยงหลังอย่างนี้โอ
แบบนี้เลี้ยงหลังเรีย้บร้อย
ตบมือครับตบมือเลย
และอาเธอร์คุณผู้ชมมาที่เมื่อกี้ต้องบอกว่าดับทางฝั่งของทางจีซัสครับกำลังลั่นเลยคุณผู้ชมมาโดนเลี้ยงหลังมาอย่างสวยงามจากฝั่งของอาเธอร์
ตบมือเลยน้องเธอตบมือเลย ช็อตนี้น้องเธอน้องเหลือง
เจ เค ครับ
มาจากน้องฟันเหม็นเจเคครับ
แน่นอนจริงๆนะครับผมสกอร์
แน่นอนครับ
อ่าก็ถือว่าได้ค่ากันทั้งสองทีมนะครับผมเนี่ยฮะสามสิบเจ็ดต่อยี่สิบสองครับสุพัฒน์มายังไงตีหรือมาแบบนี้ได้ไหมแล้วเก็บได้มาหนึ่งคิวครับผมเก็บมา
ครับ
quad kill และสี่คนสุดท้ายของ
อืม
เอ็กซ์ ดี ฮะจันทคารเสียเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองห้าคนสุดท้ายของเอ็กซ์ดีนี่ฮะโดนสุพัฒน์เก็บไป
และเรียบร้อยเลยฮะสุพัฒน์เอาให้ฮะ
ultra kill
อืม และถ้าไม่มีผิดพลาดนะครับ จากผู้เล่นธนาคาร ยี่สิบ ผู้เล่นอย่างนี้
โอ้โหแล้ว
วินรอนเดวิลรันเกิน
วิวได้ไหมเอาเล็งมาแบบนี้ยังไงครับตีขึ้นมาเป้งเดี๋ยววิวมาเต้งแล้วแอนิเมชันไปครับจากทางด้านของเจ
อุ้ยแล้วมี มีดเก่งมากมีดเจเคโหดมาก
เคฮะ
มีดเจเคโหดจริงไอ้เหี้ย
กันเนอร์ครับ เดวิลก็ยัง
ครับ
สิบเจ็ดต่อเก้า
ยังไม่ได้ตีนะตรงนี้นะ
สิบเจ็ดต่อแปด
นี่ครับผมอ่ะหมายยังไงโอ้ยไม้ไม่จมนิดเดียวเท่านั้นเองครับเดวิลชุบอย่างนี้ยังไงครับชอนเทอร์เกิด
เต่าสามตาน้ำจามวิ่งผ่านสายแลนโดเนทมาสิบ
โอ้โหแล้ว
ไหมโอ้แล้วเรียบร้อย
บาท
ไลออนคิงตีสองเลย
ครับเจอไม้ลื้อครับไลออนคิงครับผม
ไลออน
เรื่อง
เก็บไปเลย
คิงตีสอง
ที่นักพากย์แซว
ดับเบิล
เลย
เนี่ย ทิชชู่แผ่นนั้นพี่ใช้ทำไรทำตัวเหมือนจะรักแฟนแต่นั่งน้ำจามวิ่งผ่านสายแลนทุกวัน
และยังไงครับตรงนี้ครับมองวินครับตรงนี้ครับ มองวินลาเว่นครับ ต้องพยายาม reset เพื่อนตรงนี้ต้องบอกว่าพยายามจุ่มเสาเลยนะครับแต่ว่า ตรงนี้มันก็โดนปิดง่ายครับแล้วโดนอะไรไม่รู้ว่าลูมีไลท์อะไรไม่รู้แล้วภาพอยู่ที่สุพัฒน์ครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหแล้วยี่สิบต่อเก้าต่อแปดละ
และสุพัฒน์บูทมาแบบนี้โอ้โหตีสวนต้องบอกว่า
สุพัฒน์
และมุมนี้
อุ้ยโอ้โห
สุพัฒน์อื
อุ้ยไม่แตกครับว่าวฮะเอ้ย
นิดเดียว
งิดเงียวครับ แล้วตอนนี้เหมือนจะได้หรือเปล่าครับ
อ
เหมือนจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่าครับ
อืมเอ้ยแต่เดี๋ยวนะฮะวันนี้ผมดูสุพัฒน์นี่เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
ได้แล้วล่ะครับ
โอ้โหว้าวอิมมอร์ทัลสิบสี่
เอ้ย โอ้วันนี้บอสสมมาเองก็ไม่พอบอสสมมาเก็บ
แล้วโอ้ย
สิบสี่ บอสสมหัวแตก
โอ้โหแล้ว และจีซัสครับผมดับความร้อนแรงของทางฝั่งอิมมอร์ทัลเอ้ยไม่ขอแพ้ครับทางฝั่งของทางสุพัฒน์ครับเมื่อกี้อิมมอร์ทัลสิบสี่ kill คุณผู้ชมฮะโอ้โห
อืม
และเดวิลครับเมื่อกี้จากจะยกล่างเสร็จเดี๋ยวตัวตีกลับมาแล้วกลับมาเลยครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้โอ้
ครับ โอ้โหนี่ฮะยังไงฮะยัง on fire อยู่ครับสำหรับบอสสมครับตรงนี้อ้าวตี
ผมจะได้เก่งจริงๆใส่ ตามา ตาบักแรกๆเลย
อืม
มาตีมายังไงฮะเวลี่ซอยซ่าได้ไหมเอาได้มาเหมือนกันครับผมเก็บมาแล้วก็โดนแลกกันไปลื้อ
ตอนลุงจองนะพี่ได้ครับต้องลุงจองผมครับ รีซับมา
โอ้โห
ตรงนี้หน่อยอ้าวคริสต้องลื้อหน่อยครับสุพัฒน์ต้องลื้อเหมือนกันใครจะลื้อใครฮะแล้วใครจะกันเพื่อนลงครับจังหวะนี้ตัวเซ
สิบเดือนแล้วเจริญสุขเจริญสุขครับปริมาณแผ่นดีครับแล้วเงินนะครับคุณมากครับอาติตอนแรกติดตั้งเป็นนานนะครับเป็นการตกสำหรับคุณมากครับ
เซแล้วถีบมาสุพัฒน์ยังไงฮะบอสสมถีบ
โอ้โห เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆนะครับว่าวตรงนี้ครับเขาชุบกันหมดครับตรงนี้สุพัฒน์ต้องไล่ปิดอย่างเดียวนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะเพราะว่าเพื่อนก็นอนอยู่ครับสังเกตไหมไอ้พุดดิ้งก็ลงเรื่อยๆครับแล้วสุพัฒน์
เฮ้ย
triple kill แล้วครับตอนนี้สุพัฒน์ ultra kill แล้วครับแล้วสุพัฒน์จะ
เฮ้ย
mega kill ไหมคุณผู้ชมฮะแล้วสุพัฒน์ตีลงมาแล้ว mega kill คุณผู้ชมฮะแล้วสุพัฒน์
เมกา คิว
on fire แล้วตรงนี้ครับยังไงครับมาต่อเนื่องไหมสุพัฒน์ยังไงครับโอ้โหแล้วคนเดียวที่สุพัฒน์ชุบครับคือใครครับว่าว
เฮ้ย
เวทครับผม
คือพี่เวทครับโอ้โห หัวเพื่อนหัวใครสุพัฒน์ตีหมดแต่เจอพี่เวทนอนสุพัฒน์บอกต้องชุบครับโอ้โห
เจอ
เออ
ไปว่ามันไปตีหัวไอเวทตายเว้ย
เอาอย่างนี้ครับแฟนคลับก็ดูกันเองคุณผู้ชมฮะ
มันไปตีหัวไอเวทตายเว้ย
เมื่อกี้หัวเพื่อนไม่รู้กี่หัวสุพัฒน์บอกครับไม่ชุบไม่สนใจแต่เวทนอนปุ๊บพี่เวทพี่
ไม่ได้นะ
ผมเองครับพี่โอ้โห
อื ม โอ้โหแต่สุพัฒน์เมื่อกี้เนี่ยถ้าผมถ้าใครรับชมอยู่นะกลางเสานี่เอาหมดนะเนี่ย
ครับ
กลางเสาอยู่กลางเสา
คือไม่สนใครอะหัวเพื่อนหรือหัวใครนะฮะตอนนี้
ครับ
คือช่วงจุ่มเสานี่คือลื้อหมดเลยเนี่ยฮะ
โอ้โห ครับบอสสมบอส
โอ้ยังยังยังล้มเฉย
เออ
บอสบอสสมพัฒน์และมอนสเตอร์คิวและเจโนไซครับอิมมอร์ทัลไปสุพัฒน์เอาอีกแล้วเหรอน้องตรงนี้โอ้โหแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้างสุพัฒน์โอ้ แล้วโซซัสโซเซมาครับตรงนี้หามุมบูทหามุมลงครับสุพัฒน์บอก
ตีมั่ว ตีมั่วหมดไอ้เหี้ย
จะขออิมมอร์ทัลอีกครั้งได้ไหมเออ
ได้ไหม
พี่ครับตรงนี้พี่ลีโอเนลยังไงครับขอ
เออเอา เออเอา
ไอ้เหี้ยแม่งตี
ขอให้ผมสุพัฒน์
เออเอา
อืม
ให้ผมอิมมอร์ทัลอีกครั้งได้ไหม
แม่งตี
เออ
จะอิมอิม
แม่งตี
เออเอา
ไหม
ไม่สน
ไอ้เหี้ย
ยัง
เหี้ย
ตีมั่ว
แถบลงมาตรงนี้ตีลงมายังไม่แตกโอ้ โหแล้วใครดับฝันสุพัฒน์นะครับแล้วกลายเป็นทาง
เออดับฝัน เดวิล
เดวิลครับเพื่อนตัวเองดับฝันสุพัฒน์แล้วคน
เออ
แม่งตีบัว
สุดท้ายครับอัน
ไอ้สุ
ตัว
นี้ก็น่าจะเป็น
พัฒน์ก็บอกโอ้ยเหี้ยพี่เดวิลแม่งเหี้ย
repeat ของทางฝั่ง เจ เค ครับก็ยินดีด้วยครับผมแล้วก็
เว้ย ผมก็จะเฉดแล้วแบบไม่ได้เลย
ชัยชนะ
เฮียแม่งตีบัวตีตัวไปหมดเลย ไอ้สัส